เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม วิหาร ฟาโรห์ โอ้กว่าจะโหลดเสร็จโถเอ้ย เข้าเกมค่อนข้างนานนะครับ คงจะเป็นเพราะ เน็ตนี่แหละ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว จะสนใจอย่างอื่น มีเสียงอยู่เซ็กเสียงแป๊บ ลืมเซ็กเสียง สวัสดีผีหลอกเนี่ยนะ เฮียมึงมาแล้วอ่ะ ไอ้เฮีย มาเพียบเลย อุ้ยเฮียปืนยิงไม่เข้า ทำไมยิงมันไม่สตันออกไปวะ ยิงแล้วมันขยับมาหานะไม่ชอบเลยแบบนี้ ปกติยิงแล้วมันต้องถอยไม่ใช่หรอวะอะไรวะเนี่ย คนไปไหนมอส ด่านฟ้า แม่งไอ้พวกบั๊กก็ไม่บั๊กก็ช่วยกูเลย อยู่นั่นเอง ตบสิเฮ้ย ฮีโร่อยู่ด้านบน สวยโลน เฮ้ยมีอันนี้ด้วยว่ะ เกือบลืมกระโดดซะแล้วกู มันโดดลงเลยเหรอ Amazing ไปไหน ไปไหนแล้ววะอ้าวตายแล้วนี่วะ อีกตัวไปไหนแล้ว อีกตัวอยู่นู่นโอ้โห อยู่โคตรไกลเลย อยู่ตรงไหนวะ ให้มันลงมาก่อนเดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวมันลงมา มันจะลงมาวะ เอามาลงมาหน่อยเพื่อน ไม่ได้วะ ขี้เกียจไปหามันนะเอามาลงมาหน่อยดิเอาตายก่อนแล้ว เชี่ยไอ้ผีเวน มึงหลายแง่นี่หว่า ไปอยู่ไหนก็ไม่ได้อยู่นี่อ่ะอยู่นี่ปลอดภัยสุด หรือเปล่าปะ ถ้ามีคนเยอะเราปลอดภัยแน่นอนล่ะ ปืนแม่งยิงไม่เข้าเลย ไม่รู้กูยิงไม่เป็นหรือเปล่า มันต้องเน้นหัวนะแต่ว่า ลนขนาดนี้คงยิงหัวได้อะ เป็นเพราะเน็ตด้วย เอ้าวิ่งหนีผีซะแล้ว พี่ไม่รู้เรื่อง พี่จะอยู่แค่บนนี้ ทำไมไม่ตามผมมามาเร็วสิ สหาย สหายเอ่ย สหายเอ๋ยมันมาแล้วมันมาแล้วพอออกมาแล้ว มาดิมาดิไอ้เหี้ยมึงเดินดิ เอามึงวิ่งให้มันตกทำไม เอา ไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์ก็มาด้วย สวยครับพี่ ไอสัตว์ผีอามาโซ ผีอามาโซเล่นกูแล้ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ว เจอท่าไม่ตายขั้นเทพไปแล้ว ไดเฮนชิง กูฆ่าได้3 <laughs> แค่นี้ก็สวยโลนแล้ว โอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้คนที่ขึ้นมากับผมถ้ามันวิ่งมาหาผมก็โอเคแล้วนะ มันจะไปยืน <laughs> ที่ผีตบทำไมวะ อะไรของมึงเนี่ย รอเบกกี้แม่งผีดุมาก ผีดุไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงเลยเอาจริง โอ้ อ้าวกูเป็นผีควาย พ่องเหี้ย กูตามตรงนี้ไปเลยพลังจับสนีพลัด สวย ตายซะ มนุษย์โลกเลย เฮ้ยอีแค่ตก เอ้าไม่รู้มันจะบักกันอย่างนั้นไอเวรเนี่ย ไม่เป็นไรเต้นก่อน มันตายแล้วนี่หว่า อะไรวะ นายเป็นผีซะงั้น ผีตัวนี้แม่งไม้เท้าบังจอ <laughs> ไอเวน ไปไหนแล้วไปแล้ว เอ้า ไปไหนต่อวะ มันอยู่ตรงไหนอีก ขโมยกันเลย ขโมยกันหรืออนาคิน อนาคินไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ พลังแปรเวทเอ้าไอสัตว์ ไม่เป็นไร ด้านล่างก็มีเป็นไรให้ไป <laughs> มาอยู่ตรงนี้ดีไหมวะลองดูก่อนนะ ผมเห็นในคอมเขามักมาอยู่ตรงนี้อะ แต่ว่าดูทรงนะกูคงไม่รอด เอาฮีโร่มาเลยหรือเปล่าไอเวน เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ยอมยอมยอม สมยอมเอ้า <coughs> ไปดูผีตัวอื่นไม่ได้ด้วย ตัดภาพให้กูดูผีตัวอื่นดิ อ้าวจบก่อน <laughs> สงสัยแล้วไอ้พวกผีมันชอบมาอยู่ตรงนี้บ่อยมากเลย เอ้า อยู่ที่เดิมดีกว่า มันไม่เมคชัวร์ไปประเด็นอะ อยู่ตรงนู้นกว่าจะตายก็ได้อะมันมีฮีโร่ไปฆ่าไง แล้วมีฮีโร่ฝึกมีตาทิพย์อะ โคตรไม่โอเคเลยจริง คนเขาจะซ่อนแต่ผีใช่ไหมเขาก็ไม่เห็นที่ปะโท ไอสัตว์พ่อมึงตามหลังมา ยิงให้โดนยิงให้โดน เออสวย ผีแม่งอย่ามีเรื่องอะ ต้องเช็คหลังตลอดนะ <laughs> พอมันนับปีจบเนี่ย นับว่าผีจะมานี่คือต้องเช็คหลังเลย งานหยาบนะมึง มาหากูเป็นแถวแน่เลยเอาไปเอามา ไม่ make sure แล้ววันนี้ก่อนดีกว่า หนีดีกว่าวะ แม่งไอ้ผีแม่งเอาแต่กูให้ได้ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วยเพื่อนรัก เพื่อนรักจากซอมบี้พ่องไอ้ซับผีมา สวัสดี แจงเกโก้ โซมาดิโต ไอโอมาไลโน เอาโกบาไลโน เอาโกบาไลโนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกใจพลังใหม่ โอ้ แม่ง make sure ไม่ได้เลย มันโหดจริง ไอ้มัมมี่ฮีโร่แม่งกระตบอย่างเดียวมึงก็ไปรีเลือดกูดิเฮ้ยมึงก็ตายแล้วนั่นน่ะ กูเสียผีมากกว่า <laughs> เสียผีมากกว่าคนนะตอนนี้ เอาตกหลุมพราง ตาย เอ้าจบเกมแล้วอ๋อเรียกว่าจบ <laughs> เรียกว่าจบแล้วนะ มารอบสุดท้ายผมลองก็ได้ปะ ผมจะลองมาอยู่ตรงนี้นะ จะไม่ไปไหน จะไม่เกเร ไม่เกี่ยวนะเกเรไม่เกี่ยว อยู่ตรงนี้เว้ยเขาชอบมักอยู่ตรงนี้นะ ผมจะลองอยู่ตรงนี้ดู มันจะมีใครเห็นไหม ถ้ามีแสดงว่ามึงเก่งเอาจริง <laughs> เห็นไหมมันไม่มีใครมามันไม่ชอบมาเล่นตรงนี้เลย ไม่มีก็แปลกอีโง่เอ้ย อุ้ยเฮียมันสลัดโอ้ กูยอมตายก็ได้ เวนเอ้ย เป็นฮีโร่ก็สู้ไปได้โอ้ย <laughs> มันเล่นเก่งกันยังวะ อย่าเล่นเก่งเกินเหตุสิเพื่อน ไปได้หมดเอ้ย โอ้ยเกือบตาย กูเกือบตาย เราจะเล่น safe safe เราจะไม่ยอมแพ้ฮีโร่อีกต่อไป อย่าเพิ่งฆ่ามันตายให้กูฆ่าเถอะ ไอ้พวกผี โอ้ยอะไรวะเนี่ยซุนมุนเอาจบก่อนพอละ โอ้ย <coughs> มีทีไหม มีทีให้พี่ไหม มีที่สองโอ้ my god ไม่อยากเชื่อว่าจะที่สองได้ โดนฆ่าทั้งหลายดิ <laughs> แทบตายอ่ะ ตายทุกๆดอกอ่ะ โอเค ถือว่าโอเคนะครับผมนะ โอ้โห ยกปืนก็เท่แล้ว ปางก็เท่เหมือนกัน อ๋อ มีสองท่าโพสใช่ไหม จบแค่นี้ ใครที่เข้ามารับชม เฮ้ย มึงเผลอปิดไหม ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย